สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 22 มกราคม 2567 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทาง วันที่ 19 นะครับผม ก็เข้า 14 นะครับผม 41 สำหรับสายวิ่งสายรูดจะได้ 5995 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 นะครับผม 5 กับ 1 สำหรับตารางนะครับผมเข้านะครับผมตารางแตก 528 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 สำหรับเลขในตารางจะมี 4 5 8 7 9 2 นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 4 แล้วก็ 8 นะครับผม 9 ก็น่ากลัวนะครับผมแต่แอดมินจับได้ 4 กับ 8 นะครับผม4 จะมี 4 2 4 3 4 5 4 6 แล้วก็ 4 7 8 มี 8 1 8 3 8 4 8 6 แล้วก็ 8 7 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 4 4 8 8 แล้วก็ 99 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมจะเป็น 752 นะครับผมเป็นชุดวินนะครับผม เลขในตารางนะครับผม 946 543 784 583แล้วก็498นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 22 มกราคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผม 4 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมมี 4 2 4 3 นะครับผม 4 6 8 มี 8 1 8 4 8 6 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 4 4 8 8 3 ตัว 7 5 2 9 4 6 แล้วก็ 583 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ